สวัสดีค่ะ นี่นะ วันนี้นี่ค่ะ โอมาอวดชายชลที่บ้านนะ คือมันไปเยอะแล้วล่ะ ไปเยอะแล้วนะคะ ชายชลที่บ้านนะ มันสวยจริงๆนะคะนี่ ดูค่ะ ฟอร์มสวยอะ่ะ คือป้ายทุกใบจริงๆอะ่ะ ป้ายทุกใบ อันนี้ดูใบนี้ดิ อันนี้ป้ายเหมือนกันนะ นี่ค่ะ ฟอร์มสวยมาก ดูค่ะลูกค้า นี่ดูดิคะ สุดยอด นี่นี่นี่เห็นปะ แล้วเดี๋ยวโอให้ดูข้างใน นี่ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวโอจะให้ดูหน่อที่ออกมานะกำลังจะออกมา นั่นค่ะ นั่นค่ะ โอ้ยนี่ ดูค่ะ สีแดงออกมาเลยนะคะนั่นมีแต้มนะนั่นค่ะ มีแต้มแล้วนะคะ อันนี้ก็ดูค่ะนั่นค่ะ แต้มนี่เนี่ยค่ะ สวยงาม อันนี้โอใส่กระถาง10 นิ้วนะคะ นี่ดูความสวยค่ะ ต้นใหญ่มาก นี่ค่ะ ทั้งกอนี่คือดูค่ะ ใหญ่กว่าไม้บรรทัดเลยนะคะ สวยจริงๆนะ สวยจริง ๆ ค่ะ คือแม่พันธุ์น่ะ คือตั้งแม่พันธุ์นะคะ ตอนนี้คือตั้งแม่พันธุ์ตอนที่โอตั้งแม่พันธุ์อะออกไปเยอะแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ สวยจริงๆอ่ะ คือมันเป็นพุ่มแบบว่าสวย สวยมากที่ออกหน่อมาใหม่นะคะ นี่ค่ะ ที่ออกหน่อขึ้นมาก็แบบว่า นี่กัดสีออกมาแบบว่า สวยแล้วนะคะ สวยจริง ๆนะคะ คุณชายนะคะ นี่ค่ะ คุณชายนะคะ คุณชายบ้านโอนะคะ คนบ้านๆนะจ๊ะ นี่จ้ะนี่จะสวยมากเลยนะคะ ให้ดูในมุมนี้ค่ะ
แล้วพริกก็เห็น
นี่จ้ะ
ไม่ค่อยสวยแล้ว
ดูทรงนะคะ พุ่มสวยนะคะ นี่ นี่จ้ะ สวยมาก เดี๋ยวจะมีบอนสวยๆมาอวดอีกนะคะ ฝากกดไลค์นะคะ ฝากติดตาม YouTube ของโอด้วยนะคะ โอคนบ้านๆนะคะ ฝากติดตามด้วยนะจ๊ะ สวยจริงๆค่ะ สวยมาก